สวัสดีครับผม KOZ Street Futsal ครับผมนะครับมาพบกันร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะครับ อี พี ที่หกมีชื่อว่า technique นะครับผมพลิกบอลติดเท้านะครับผมนะครับลักษณะการทำเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะครับ technique พลิกบอลติดเท้านะครับผมนะครับ นะครับ นี่นะครับพลิกบอลติดเท้านะครับผม โอเคนะครับผมก่อนจะเริ่มเรียนนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะครับผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผม ครับ technique นี้นะครับ ในบรรดา basic นะครับหน้าท่านะครับผมนะครับซึ่งประกอบด้วยพื้นฐานพื้นเท้ากางขาเดียว L shape ปากก้า technique ตัวนี้นะครับเป็น technique ที่ยากที่สุดนะครับผมครั้งที่แล้ว อี พี อี พี ที่ห้านะครับผมนะครับ technique พื้นฐานเนี่ยนะครับว่ายากรองลงมาจาก technique พลิกบอลติดเท้านะครับผมนะครับเพราะอะไรนะครับผมนะ technique พื้นฐานนะครับพอเรากระโดดบล็อกใช่ไหมครับบล็อกพอปล่อยเนี่ยคืนแค่นี้นะครับผมนะแต่พลิกบอลติดเท้าเนี่ยยากตรงที่ว่าเราต้องหมุนตัวบล็อกล็อกบอลติดเท้าเงี้ยแล้วปล่อยครับเวลาคืนเนี่ยคืนเหมือน technique พื้นฐานเลยนะผมเพราะนั้น technique พลิกบอลติดเท้ากับ technique พื้นฐานเนี่ยนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับผมนะ นะครับเพียงแต่ว่า ปล่อยบล็อกกับหมุนตัวพลิกบอลติดเท้านะครับผมนะครับ นะครับสมมุตินะครับมันมีประโยชน์ยังไงครับผมนะ technique พื้นฐานเนี่ยนะครับ technique ต้องบอกก่อนว่าสอง technique ตัวเนี้ยเป็น technique ที่เอาไว้โชว์เล่นอยู่กับที่ทั้งคู่เลยนะครับผมนะครับเวลาใช้เราจะเป็นสาม combo ก็นำ technique พื้นฐานเข้ามาใส่ก็พลิกบอลติดเท้าเข้ามาใส่ก็ต่อด้วย technique ที่เอาไว้เคลื่อนออกนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเล่น technique พื้นฐานใช่ไหมครับผมว่าเราอยู่กับที่นะครับเราไม่ไปไหนนะครับคู่ต่อสู้ก็มองได้ไม่ไปไหนนะครับแต่สมมติถ้าเราใช้บอลติดเท้าหนึ่งสองสามหลอกว่าจะไปนะครับพลิกว่าจะไปเหมือนเราพลิกบอลเนี่ยคู่ต่อสู้ตามมานะครับเราก็คืนกลับปึ๊บไปต่อ ทำให้เขาหลงได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์ของพลิกบอลติดเท้าหรือว่าบางทีเขาแย่มานะครับคู่สู้แย่มาเราบล็อกหนึ่งสองสามปุ๊บเราปล่อยไปเลยก็ได้นะครับเคลื่อนไปต่อเลยก็ได้แล้วค่อยคืนทีหลัง ก็ได้นะครับผมนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับผมจะไปประยุกต์ใช้ยังไงมันสามารถ นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับผมนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกก่อนส่วน combo การ move จะนำไปประยุกต์ใช้ไงเราค่อยไปติดตามใน ในช่วงของการ move นะครับผมนะครับอ่า technique ที่บอลติดเท้าผมปกตินะครับ แล้วก็คือพื้นฐานเราจะหันหน้าตรงสู้คู่สู้ใช่ไหมครับแต่ technique ที่บอลติดเท้าเนี่ยเพื่อความง่ายในการฟุตบอลนะครับสมัยก่อนถ้าเราหันหน้าตรงนะครับกับคู่ต่อสู้หรือกล้องนะครับพอเราพลิกบอลติดเท้าไปเนี่ยบล็อกหนึ่งสองสามปึ๊บ เราจะหมุนได้น้อยครับเราจะไปด้านหลังเลยนะผมนะซึ่งคู่ต่อสู้อยู่หน้าก็ขึ้นกลับมาหันหน้าไปเจอกันเพราะฉะนั้น เพื่อความง่ายในการฝึกนะครับเราใช้วิธีการหันข้างนะครับผมนะครับช่วยนะเห็นไหมครับดูนะครับดูบอลติดเท้า ถ้าเราหันหน้าตรงปุ๊บพอเราบล็อกเนี่ยนะครับพอเราบล็อกเราต้องหมุนขาเยอะมากนะครับผมนะหมุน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 เยอะมาอย่างนี้เลยนะครับผมนะครับซึ่งที่แรกตรงนี้ต้องหมุนเยอะขึ้นมาแล้วแบบเป็นรอบกันอีกนิดนึงแต่สมมติถ้าเราหันเป็นตัว วี อยู่แล้วนะครับผมนะดูนะครับเราจะหันกลับด้านมาก็แค่รอบเดียวนะครับผมพอเราหมุนกลับมาหมุนกลับมาแล้วนี่หันกลับไปก็เหมือน หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ให้ดูนะทั้งเราหันข้างนะครับอ่าเราจับนี่อย่างนี้เลยจับให้เป็นแนวเส้นตรงเลยนะครับผมตัวนี้จับให้เป็นสี่ห้าองศาเลยนะครับผมเท้าขวาคุณตัดเท้าขวานะครับผมบล็อกมานะครับบล็อกมา technique นี้มีทริคอยู่นิดนึงนะครับผมเราอย่าบล็อกให้ ห่างห่างต้นเหมือนพื้นฐานนี้นะครับผมนะระยะอย่าห่างนะถ้าห่างเวลาคุณหมุนมาเนี่ยมันจะ stick ยากนะครับผมจะดึงมา stick ยากเพราะมันห่างเท้านะครับ แต่ถ้าคุณบล็อกมาให้ใกล้ต้นนะครับ นะครับบล็อกมานะครับเห็นนะระยะให้ใกล้ๆต้นไว้นะครับผมนะพอเราหมุนมานะครับผมพอเราหมุนมายกต้นนะครับหมุนมาจับไม่ได้อย่างนี้มองนี้นะครับเราห ลงมาตัววีแล้วเราปล่อยบอลคือปล่อยบอล ยกมาล็อกนี้นะครับผมนะดูนะครับสังเกตตรงนี้คึงมาปล่อยบอลแล้วล็อกนะครับเราก็ปล่อยไปให้เป็นตัววีนะครับพอคืนจับปึ๊บคือจับตัววีไว้นะครับหันข้างไว้นะครับผม นะครับยังง่ายบล็อกหนึ่งสองสามบล็อกล็อกปึ๊บปล่อย คืนกลับนะครับหันข้าง นะครับ technique นี้นะครับเป็น technique ที่สวยงามนะครับผมนะครับแต่ถามว่าไม่นำไปใช้ได้ไหมได้นะครับผมเพราะเรามี technique พื้นฐานเอาไว้ได้โชว์อยู่ที่อยู่แล้วส่วนใครอยากจะเพิ่มความสวยงามด้วยฟุตบอลติดเท้าก็ตามใจนะครับผมนะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมนะแต่อย่างที่ผมบอกสนามหญ้าบางทีเราบล็อกเนี่ยบางทีมันไม่เหมาะบางทีมันลื่นไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยากกว่าพื้นฐานนะแล้วก็เลือกที่นำไปประยุกต์ใช้เอาถ้าใครชำนาญแล้วก็นำไปใช้ได้ใครไม่ชำนาญก็ เอาไว้ชำนาญก่อนนะครับ อ่าดูใหม่นะครับผมนะลักษณะตรงนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม อ่าฝั่งคนทางขวานะครับดูนะครับบล็อกบล็อกมาใช่ไหมครับยกนะครับทิศอยู่นี้นะปกติเราจะหมุนมาอย่างนี้นะครับพอเราปล่อยเราพลิกมาพลิกขาอย่างนี้เสร็จก่อนนะแล้วเราปล่อยพอพอปล่อยบอลเนี่ยบางคน เวลาพลิกบอลติดเท้าเรามันลื่นเพราะอะไรพอปล่อยมาขึ้นมาตามกับบอลอย่างนี้พอบอลมาอย่างนี้ลื่นเนี่ยมันจะลื่นเห็นไหมครับเราไม่ปล่อยบอลนะเราต้องมี balance ในการปล่อยบอลก่อนปล่อยช่องว่างนะครับผมช่องไฟเนาะพอเราพลิกบอลมาเราปล่อยบอลขึ้นบอลไปให้บอลแซงไปยกขาเหนือบอลมาล็อกอย่างนี้นะครับผมนะนะครับดูใหม่ครับพอมาคึงกลางคึงบอลปล่อยบอลนิดนึงให้ขายกเหนือบอลนิดนึงก็มาล็อกใหม่นะครับผมนะพอล็อกบนบอลนะครับปล่อยขึ้น คือจับดึงดันนะครับบล็อก ยกขาหมุนตาม step เลยนะหมุนพอหมุนได้นะครับปล่อยบอลมายกแล้วให้บอลมันไหลมาอย่างนี้นะไม่ไม่อย่างนี้นะบางคนไหลมาอย่างนี้นะปุ๊บมันลื่นเลยนะติดถ้าติดบอลเนี่ย นะ พอเราบล็อกใช่ไหมครับบล็อกเสร็จนะครับเนี่ยบล็อกนะปล่อยบอลกำลังคึงบอลหนีมาปล่อยบอลยกเท้าเหนือบอลนิดนึงเหนือบอลนิดนึงแล้วพลิกขามาล็อกอย่างนี้นะครับบล็อกคุณบอลนะครับบางทีบอลลื่นไปล็อกต่างๆเนี่ยมันก็ลื่นใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราขึ้นกลับมาให้บอลแซงไปแล้วก็ยกมาล็อกตรงกลางบอลนะครับเหนือบอลให้ปล่อยให้ได้นะครับ ดูครับบล็อกหมุนยกหมุนปล่อยยกขาได้ปึ๊บล็อกปล่อยล็อกปล่อยไป นะครับผม นะครับ technique ที่บอลติดเท้าเนี่ยนะครับผมเวลานำไปใช้ประยุกต์ใช้เนี่ยคุณสามารถเดินทำก็ได้นะผมนะเลี้ยงบอลมานะผมเดินบล็อกนะครับอ่านะครับเดินทำก็ได้เลยนะผมนะบล็อกนะครับมันก็จะง่ายกว่านะผมนะแต่ถ้าอยากให้สวยงามและรวดเร็วก็ใช้วิธีกระโดดบล็อกหมุนตัวกระโดดคืนนะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับผมนะครับ ค่อยๆนำไปฝึกนะครับเดี๋ยวพอครบสาม technique และ technique อี พี ที่เจ็ดนะครับกาวขาเดียวจะมารวมเป็นกาวมุฟเลเวลแรกนะครับผมนะครับ นะครับยังไงก็ลองฝึกใช้ดูนะเวลาทำติดต่อกันอาจจะมือนิดนึงนะครับผมนะลอง ทำรอบสองรอบแล้วหยุดเป็นช่วงๆนะครับผมนะครับเพราะอันนี้ถ้าเราทำต่อเนื่องเลยนะมันหมุนนะมันจะหมุนตัวนะมันจะหมุนนะครับนะครับอย่างผมอายุเยอะแล้วก็ เริ่มจะมึนหัวนะครับผมนะครับคนอื่นเนี่ยเด็กๆสมัยก่อนก็อาจจะพลิกได้เรื่อยๆนะอันนี้มึนก็ฝึกกันต่อไปนะครับผมยังไง technique นี้นะครับ ก็มีประโยชน์นะครับผมนะครับลองเอาไปฝึก กันนะครับ เพื่อเอาไว้เล่นโชว์อยู่กับที่นะครับผมนะครับนะครับ เป็นหนึ่งใน technique ที่เหมาะสำหรับการเล่นโชว์นะครับยังไงนะครับผมมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill อี พี ที่ เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ